สวัสดีครับ
วันนี้คุณเกตมาแชร์เคสเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ
วันนี้จะมาแชร์เคสของ ญาติครับเป็นพี่เขยผมเองครับก็
อืม อืม
เออ
เขาเป็นอะไร
เป็นเรื่องไขมันเกินครับก็พฤติกรรมก็
ไขมัน อืม
ดื่มเบียร์เยอะ
อื
ครับเพราะว่าพี่เขยกับพี่ชายเนี่ย
ม
เป็นอาชีพขับรถใช่ไหมครับที่เคยผมผมเคยเล่าก็คือปกติขับรถเนี่ยจากวัดจากจังหวัดไปสู่จังหวัดเนี่ยก็สิบกว่าชั่วโมงต่อวันอยู่แล้วนะครับ
อืม
พอกลับมาบ้านเนี่ยเย็นๆเนี่ยก็ไม่ออกกำลังกายเลยก็กินข้าวใช่ไหมครับแล้วก็เบียร์สัก
อืม
กระป๋องหนึ่งหรือว่า
อืม
ขวดหนึ่งเนี่ยก็ทำอย่างเงี้ยแบบเป็นเวลานานหลายปีมาก
อืม
แล้วก็อีกวันหนึ่งเมื่อเมื่อเดือนที่แล้วอะครับเดือนมกราเนี่ยก็รู้สึกว่าสุขภาพเริ่มแย่มากแล้วสุดสุดมากครับ
ค่ะ
วันหนึ่งคือไปนอนอยู่ใต้พื้นรถพื้นรถอ่ะเพื่อที่จะ ไขหรือว่าหันไอ้ไอ้หมุนน็อตรถใช่ไหมครับ
อ๋อไปซ่อมรถ
ไอ้ซ่อมรถอ่ะอยู่ใต้ใต้พื้นรถอ่ะรู้สึกว่าเฮ้ยบ้านมันหมุนเนี่ยรถมันหมุนแล้วก็รีบ
อ่าค่ะ ค่ะ อื ม
ออกมาจริงๆรถไม่ได้เป็นอะไรมันยังอยู่ที่เดิมนะครับรู้สึกว่าหมุนนะครับก็เลยว่ามึนหัว
ค่ะ
เนาะผมก็ผมเข้าใจว่าเป็นโรคไตหรือเปล่าครับ
อืม
เพราะเพราะว่าตัวตัวพี่เขยเนี่ยบวมมาก
ค่ะ
ตัวบวม
บวมจริงๆไม่ได้บวมอะครับอ้วน
อ้วน
อ้วนเบียร์
อืม
ผมก็ไล่ไปตรวจเลยรีบไปตรวจเลยครับว่าจะได้ผลเลือดผลเลือดมาเนาะว่าเป็นยังไงครับพอไปตรวจเนี่ยก็ ปรากฏว่าค่าไตโอเคดีอยู่ครับแต่ว่าค่า
ค่ะ
ค่าไขมันเนี่ยของไตรกลีเซอไรด์เนี่ยสูงถึงสี่ร้อยหกสิบแปด
โอ
ครับ
้
แล้วก็ คอเลสเตอรอลในสองร้อยสิบสอง ครับก็ถือว่า มึนหัวมาก
อืม
แล้วก็ ผมก็ เอ๊ะทำไงดีก็มีฮาร์ทมีอูมิเนาะปกติก็กินอาจจะกินไม่ได้ต่อเนื่องครับ
ค่ะ
แต่ว่าวันนั้นเนี่ยผมก็เน้นว่าให้กินอูมิสองฮาร์ทหนึ่งอูมิสองฮาร์ทหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ อืม
กินไปประมาณสักสัปดาห์หนึ่งยังไม่ดีขึ้นเนี่ย
อืม
ดีดีดีขึ้นแต่ว่ายังไม่ถึงกับว่าไม่
ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็ให้เพิ่มอูมิเนี่ยสามซองแล้วก็ฮาร์ทสองซอง
อืมค่ะ อืม
ต่อวันนะครับหนึ่งสัปดาห์
อืม
หนึ่งสัปดาห์แล้วก็ผมเนี่ยแนะนำว่าให้ไปตรวจที่ เพราะว่าอยู่เวียงจันทร์ให้มาตรวจที่โรงพยาบาลอุดรดู ครับเพราะอยู่ลาวเนี่ยผมอ่านค่าไม่ค่อยเป็นมันเป็นภาษา ไม่เราไม่ค่อยคุ้นนะครับเราอยู่ที่นี่เราคุ้นมากกว่าครับ
ค่ะ ค่ะ
พอมาตรวจที่อุดรเนี่ย ค่าไตรเอ่อไตรกลีไตรกลีเซอไรด์เนี่ย จากที่ สี่ร้อยหกสิบแปด ใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันลดลงมา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ครับ
โอ้อันนี้เดี๋ยวขอบอกบอกอีกรอบนึงว่าทานไปเท่าเท่านานเท่านานนานแค่ไหนคะ
วิทานสอง
เคส
สัปดาห์เองเนี่ย
สองสัปดาห์ด้วยอูมิสามฮาสอง
อ่าตั้งแต่วันที่สิบตั้งแต่วันที่สิบหกใช่ไหมครับ
อืม
เอาว่าวันที่สิบหกมกรานะครับปีสองพันยี่สิบ
อืม ค่ะ
นะครับค่าไตรกลีเซอไรด์เนี่ยอยู่ที่สี่หกแปดนะครับแล้วก็กินรูมิสอง
อืม
ฮาร์ท หนึ่งต่อเนื่องนะครับแล้วก็มาอยู่ที่ ลดลงมาที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดไตรกลีเซอไรด์ครับ
อืม
แล้วก็คอเลสเตอรอลเนี่ยจากที่สองร้อยสิบสองใช่ไหมครับ แล้วก็ลดลงมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองครับ ก็คือวันที่สิบหกของเดือนมกรามาตรวจอีกทีวันที่สามสิบเอ็ดมกราครับ
อืม
คือพี่เขยคุยแล้วเปิดกล้องกับผมเลยเขาบอกว่าเฮ้ยไม่ไม่คิดว่าอาการแบบนี้มันจะหายไป
อืม
ครับตอนนี้เริ่มเริ่มเข็ดแล้วไม่ไม่ไม่กินเบียร์ก่อนนอนไม่ไม่กินไม่ดื่มไม่ดื่มก่อนแล้วครับ
อืม
ก็ก็ดีขึ้นมากเลยครับก็ พี่เขยเนี่ยชอบชอบกินขนมปัง
ค่ะ
ใช่ไหมที่ที่ฝั่งนู้นเขาจะมีขนมปังชิ้นใหญ่ๆอ่ะข้างในมีอ่าข้างในมีมีมียอมี มีขนมอ่ะข้างในกินมันอร่อย กัดอย่างอร่อยมากครับเออมีไส้ครับ
มีไส้มีไส้มีอะไรอย่างเงี้ยข้างในใช่ไหมคะอืม
ตอนเย็นก็ใส่เบียร์ทุกวันครับ
อืม
ก็ตอนนี้ดีขึ้นแล้วแล้วก็
ค่ะ
กลับมาปกติก็
อืม
ดีใจมากๆที่ว่าพี่เขยก็กลับมาได้ปกติเนาะเป็นตัวอย่างที่ดีให้ครอบครัว
อืม
ครับขอบคุณมากครับผม